ซัสโก้ ซัสโก้
วันนี้บริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนวัดสน เพื่อมาดูโครงการดีๆ อย่างโครงการขยะเข้าแถวเพื่อการออม และยังมีแปลงผักเกษตรพอเพียงให้นักเรียนได้ศึกษาวิถีชีวิตพอเพียงกันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังมาตามหาเด็กดีเด็กเก่งประจำโรงเรียน เพื่อมอบทุนการศึกษาในโครงการเทวดาตัวน้อยอีกด้วย ซึ่งเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนวันนี้ก็คือ น้องปาล์มที่มีจิตอาสาช่วยคุณครูจัดอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอน และยังเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่โครงการขยะเข้าแถวเพื่อการออมอีกด้วยค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทน้ำมันซัสโก้ที่มามอบทุนการศึกษาให้ผม และมอบจักรยานให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนขอบคุณครับ
เติมน้ำมันเมื่อไร อุ่นใจที่ซัสโก้